ถ้าคนที่ไม่มีทัศนคติในการทำงานให้ตัวเองปลอดภัยจริงอ่ะ พอมาเจอการจัดการเนี่ย เขาก็จะยอมทำนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นมันมันถูกบังคับไปในตัว อย่างเช่นเคสที่หลายๆเคสอ่ะทุกเคสอ่ะที่มีคนเจ็บคนตายอ่ะถามว่าไอ้ อะไรทั้งหลายแหละที่มันร่วงตรงพระรามสอง ผมชอบคุยเรื่องนี้เนาะว่ามันเป็นข่าวบ่อย
หลนประจำ
อืมถามว่าถ้ามันมีการจัดการจริงๆอ่ะมีคนเช็คมันทุกวัน พอเช็คเจอปุ๊บเฮ้ยอันนี้มันค่อยต่องแต่งแล้วนี่หว่า มันจะร่วงแล้วนี่หว่า
เก่าแล้ว
เออเอาคนขึ้นไปจัดการ อย่างเงี้ยถามว่ามันจะร่วงไหม
โอ้โหเขาทำไปทุกวันแล้วไม่เป็นไร
ไม่ร่วง เออไอไอสกัดสกัดไอเศษคอนกรีตด้านบนที่มันแหลมออกมาเนี่ย เฮ้ยถ้าสกัดอย่างนี้แล้วข้างล่างไม่มีใครไปกั้นไปดูเลยเดี๋ยวคนไม่รู้เรื่องเดินมา ก็โดนนะเพราะฉะนั้นข้างล่างไปกั้นพื้นที่ไว้แล้วก็จัดคนไว้ตรงนั้นคนหนึ่งใครเข้ามามึงเป่านกหวีดไล่หนีให้หมดเลยจนกว่ามันจะสกัดทั้งหมดเสร็จถามว่าไอ้เศษคอนกรีตหนักห้ากิโล มันจะตกใส่หัวพม่าดับไหม ไม่ตกไม่ตกเอ้ยอาจตกมาแต่ว่าไม่มีใครเดินไปนะมันก็มีเคสไอ้ก้อนหนึ่งสี่กิโลก้อนหนึ่งห้ากิโลสกัดทั้งหมด พม่าก็ไม่รู้เรื่องก็เดินเข้าไป ใส่หมวกนะ ช่วยอะไรไม่ได้ ใส่หมวกก็ตกใส่หมวกนั่นแหละหมวกก็แตก
ไม่ได้ถ้าเราเนี่ย
อืมโอ้มันหนักอ่ะหมวกก็แตกหัวก็แตก
คนกี่ลูกเขาวิ่ง
ใช่มันมันมันตกมันจากที่สูงอ่ะแล้วแรงตกอ่ะ มันเยอะใช่ไหมขนาดแค่หัวน็อตอันเดียวอ่ะตกมาใส่หมวกยังเป็นรูเลยอันนี้คอนกรีตอ่ะ ต่อให้เป็นซูเปอร์หมวกอ่ะ <laughs> ก็เอาไม่อยู่นะครับก็ตายอันนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดการ